นี่นะครับไอ้ด็อกเตอร์ โอ้ยเจ้าตีก็ค่อยสะอายเอ้ยบึกกับเจ้าคอมเมนต์ไปทางเดียวกันว่า ตีตีมีแต่คนที่เข้าข้างเจ้าเนี่ยฮะ ค่อยเคลียร์ซกน้อยเดียวนึงนี่นี่มากับเทรนเนอร์ไว้
เจ้าเบิ่งหน้าข่อยด้วยนี่
เป็นยังฮะ
ซกหน่อยเดียวนี่เจ้าเบิ่งหน้าข่อยด้วยนี่
อ่าทีนี้อ่ะลองมือดูอ่ะ
อ่ะ
เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เออเห็นไหม น้อยเดียวเหนื่อยมากติกาอย่างเจ้าขอมา วันที่ยี่สิบสามนี่นะอยากตีอยากซกกันนะกับกระเจ้าเนี่ยกระเจ้ากระตีเบิดไอ้ปอบดำก็เจอกับปู่มหามณี อะไรกับมีหลายๆคู่นะครับผมไปเบิ่งได้เลยครับวันที่ยี่สิบสามเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้ไปตีอยู่งานนี่ก่อนพี่
อยู่ไหนโอ้เพเสื้อนี่บ่
เออ
มาครับผม ถ้าว่าไผ่ซีแบบว่าไอ้ด็อกเตอร์โบก้าเนาะ
เออ
อยากตีแทนไอ้ด็อกเตอร์เมนมาผมได้เบิร์ดผมนะ
ได้เบิร์ด
ได้เบิร์ดครับผมอ่าอย่าว่าผมบ่เก่ง มา
มึงมานี่ดู มึงเอาเสื้อลูกพี่กูไปเกี่ยวเข้าเหรอ
ว่าจะได้
มึงก็เกินไป
เสื้อเฮียหมูหยองนะครับผมเกี่ยวข้าวดีมากนะครับผม
โอ้เขาเจ้าละหาซอกซื้อบ่ได้ หายาก มึงเอามาใส่เกี่ยวเข้าเนาะ มึงขี้ดินหมด
ส่งไปจากตัวเลยนะเฮียนะ
มันจะส่งมาจากตัวเลยแทนที่จะเก็บไว้ใส่เฮ็ดบุญเฮ็ดการเฮ็ดงาน
เฮ้ยซักออกอยู่
มึงเอาไปเกี่ยวเข้า
ซักออกอยู่ซักออกอยู่
โอ้โห
หอบเฟืองกันเนาะ